สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาเล่นเกม Little Nightmares ทู นะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เต็มหรอมั้ง ฮึม เสียงมันบิวมากเลยทุกคน ขนลุกอ่ะ คือพี่ใส่หูฟังสองข้างแล้วเปิดเสียงเต็มไง อุ๊ยน้อง หมวกขนสัตว์ อันนี้ป๊าแอบไปเล่นมาทุกคน แล้วก็ไปเก็บหมวกมา ไอ้เหลืองๆนี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ยกล่อง คืออะไรอ่ะ ปกติมันมีกล่องด้วยเหรอทุกคน หนูทำอะไรได้เนี่ยลูก ฮะ หนูทำอะไรได้ เป็นกล่องลูกตานะคะ ทำอะไรได้อ่ะ ไม่เอาไปด้วยละ โอ้ยเกะกะเท้าจัง <laughs> เตะทิ้ง อุ้ยตะโกนเรียกได้ด้วยนะ กดกระโดดไม่โดน เอาใหม่ วิ่ง ฮึบ จ้า เออ <laughs> เฮ้ยค่อนข้างจะ มึนนิดนึงนะทุกคน ยังไม่ชิน ยังไม่ชิน คานไป คานไป โอ้ โห อะไรวะน่ะ เจ้ารองเท้า ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรป้าทุกคน แล้วข้างบนนั่นคืออะไรอ่ะ เอ้ยโย อ่าเราเห็น ฮาแน่ ฮาแน่ <laughs> แหม คือจะ ถอยกลับไม่ได้อะทุกคน มันถล่มหน้าออกไปเลยอะ ไม่เป็นไรเราเดินอ้อมก็ได้ จริงๆอะ พี่ว่า มันน่าจะต้องได้ดิที่แบบเดิน มันเดินไปแล้วเดินกลับได้นี่ น่าจะต้องได้สิ ไม่เป็นไรเราจะไม่อยู่รอนานแล้วกัน อึ๊บ หนู อึ๊บ อึ๊บ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ดุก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  โอ้โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนแกฉันจะตายไหมเนี่ย อือหือ อือหือ ฉี ดูมือไว้กำหมัดแล้วนะ กำหมัดแล้วนะ น้องหินก้อนนี้มันหยิบไม่ได้หรอไม่เป็นไรไป ไปไหนต่อ อันนี้หรอ อันนี้หรอ แต่วิ่งฮึบ อย่า อ่าถึงขอบพอดี อ้าล่วง <laughs> เอ๊ ไปไหนต่อไปนี่ได้เลยใช่ไหม ขึ้นใหม่เลยหรอ โอ้เกินนะ เราไม่ได้มองก่อนไง กลัวความรู้สึกหลอนนะ พี่ไม่ค่อยอ่านเม้นเลยว่าจากไหนจ้ะ สวัสดีครับผมแมนสวงไข่ควงโตแมนสวงไข่ควงโตคืออะไร หว่าว่าไง โอเค แฮน ฮึบ เกมอะไรล่ะนี่ Little Nightmare ค่ะพี่ ไป เอาแล้วนะทุกคน หลังจากนี้วิจะปล่อยมือแล้วเตรียมวิ่ง สาม สอง หนึ่ง ไม่ใช่ ไม่ได้เอากลับคืนดิ ลืมปล่อยเมาส์ ฮึบ อ้าวมันจะเดินกลับมาทำไมเรา วิวี วิวีจ๋า วิวีทำอะไร วิวีทำอะไร ฮึบ อันนี้ Little Nightmare สองนะคะทุกคน อย่าปล่อยมือสิ อย่าปล่อยมือ มันสุดแล้วใช่ไหม ก็ ฮึบ ฮึบ ไป ไหวไหมเนี่ย เออ นิดนึงน้องมาเยอะจำน้องได้ไหมจำได้ครับ น้องฝน เอ๊ะ เอ้า อ๋อ อ๋อ นี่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 ข้างล่างมีทางลงทุกคน โอเค ฮึบ ปีนขึ้นไปลูก บึดจำบึดจำบึดจำบึด <laughs> คุกอะไร อ๋อ ลงได้เลยสินะ ตกใจหมดไอ้เจ้านก หยิบรองเท้ามาข้างนึง อื้อ <laughs> ไม่ใช่ดิ กดคว้างไว้ อี อะไรอ่ะ ไอ้ <laughs> กระโดดอยู่กับที่ เย้ ไม่ได้สิถ้าก็ไปข้างหน้าด้วยสิวิวิ เออ เอาละ <laughs> เดิน เดินหน้าถอยหลัง แฮน วิ่งหัวทิ่ม อึ๊บ โอ้ทุกคนเรา มันเป็นเหล็กๆใช่ไหมน่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กับดักหมีเหรอ กับดักหมีเหรอ อ๋อ แล้วจะไปยังไงอ่ะ อ๋อนี่ อันนี้ทำอะไรได้ไหม ฮึบ ตีเลย โอ้โห มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ มันหนีบแรงมากเลยทุกคน นึกสภาพไม่ออกถ้าแบบวิ่งเข้าไปตัวขาดนี่แบบ ฮ่าแน่ มีไม้อย่างนี้ มีไม้อย่างนี้ แสดงว่าต้องเอาไป ฟาดตรงไหนสักที่ เอ้าทำไมมันเด้งกลับคืนวะ ไม่มีอะไร โอ้ ไม่มีอะไร อ่ะนั่นน่ะ เราเห็นปลายโผล่ขึ้นมาแล้ว เอาแล้วไม้หักเลยอ่ะ น้องอ่ะ เอา เอาไม้ เอาไม้คืนได้ไหมอ่ะ <laughs> มันไม่ให้ไม้เราคืนด้วยอ่ะทุกคน ข้างล่างนี่น่าจะมีอีกแน่เลย เก็บมาสักลูก เอามาสักลูกเอามา เออ อ้าว อ้าว กิ้งไปเองอย่างไงก็ได้ด้วยเหรอ นี่แน่ ยัง แล้วมันมีอีก นี่แน่ เห็นไหม เยอะเนี่ย เอาอีก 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 นี่แน่ โอ้มันรอบด้านเลยเนี่ย พกไปด้วย พกไปด้วย โอ้ย หลุดมือ อีชะ หลุดมือ โอ้ย หมดย่าง ฝั่งนั้นไม่น่ามี นะฮะ อ๋อ ตรงนี้มี เตรียมวิ่ง เฮ้ยจะฮึบ โอเค แล้วก็ไป ทางนี้ โอ้ ทุ่งโล่ง เป็นทุ่งโล่งแล้ว แล้วดูเพลงบิวดิ แง่วานคน ขอบคุณดาวสิบดวงจากพี่จอร์จี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ Hi Hi เพลงอย่างบิวเลย ตัวนี้เข้าได้ไหม ไม่น่าได้ เนี่ยมันเปิดหน้าต่างเรียกให้เราเข้าแบบว่าแสงสว่างอยู่ตรงนี้จ้ะหนู หนูไม่เข้าได้ไหมครับแม่ อ่า โอ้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 ไฟกระพริบ เบาๆเบาๆอย่าทำเสียงดังสิ ไอ้ <laughs> เสียงดังแท้ว่ะ ฮึบ เอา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 อย่าดันหนูกลับไปสิ อุ้ยแล้วมันปิดประตูไม่ให้ไปอ่ะมันหนังผีแล้วทุกคนเคยดูหนังผีฝรั่งป่ะ วิชอบดูหนังผีนะแต่ว่า ไปไหนก่อนดีซ้ายขวา ซ้าย ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายไป โอ้น้อง มีน้องอยู่ข้างใน <laughs> ไม่ได้ยินเหรอ ไม่ได้ยินหรอเนี่ย มีคนโดนขังอยู่แฮชแท็กสปอยหนูถึงแล้ว เอาล่ะ ขอบคุณนะสิบดวงจากพี่จอร์จีเออ เอ้า แล้วเสียให้ค่อยเฮ็ดจังไดวะ ฮะ เฮ้ย อ่าฮะ โปเชะ ฮึบ อย่า โอ้ยเสียงดัง เราเป็นเด็กใจร้อนวัยรุ่นใจร้อนครับลากไปอย่างรวดเร็ว อ่ะ <laughs> วางทำไมล่ะ ฮาร์ดปัง ปัง บ้าเลือด บ้าเลือดมากโคตรบ้าเลือดเลยจังหวะเนี้ย น้อง มานี่ เฮ้เฮ้ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเกม Little Nightmares ทู ในวันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมเอ่ยใครอยากติดตามเนื้อเรื่องต่อต่อไปก็รอติดตามได้ใน part หน้านะคะสำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆเวลาลงคลิปใหม่นะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณมากค่ะ